สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมช่อง sake game TV วันนี้ก็จะมาทำ Minecraft Mob Battle นะครับ ตัดไปตอนเข้า map เลย มาแล้วเสียงใครไม่ต้องสนใจเสียงคนอื่นก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับตัวละคร ส่วนอีนี่ก็เสียงดังนิดนึงนะ คนไปช่องอื่นเขาก็เอาตัวนี้มา ทำไมไอ้พวกเองยังดูกันได้ เอ๊ะ โอเค เป็นไรอ่ะ อืม ก็มีคนซ่อมรถอยู่แถวนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยโฟกัสเขาคลิปหลังก็ได้ เอาตัวไหนมานี่ ลองสักลิ้นกัน เอาตัวมัน ไอหมูนรก ไม่ไหน ไอไหนไอไหนอะ What the fuck? ตัวแรกใช่ไหม จิ้งเหลน ไอ้ไอ้จิ้งเหลนสองขา ไอ้จิ้งเหลนสองขาบนไฟ จัดการมันไอ้จิ้งเหลนสองขาบนไฟ ปากไปเด็ก ทำคลิปอยู่เว้ย อะไรวะ <laughs> ตอนนี้ผมก็จะเอาพลังเทพเจ้ามานะ ตัดไปตอนเอาเสร็จแล้วเลย เอามาแล้วนะ ตอนนี้ ก็ตบก็จะไล่ พาตึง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  ใช้เอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่ทำเองทำเองก็ได้ ที่นี่ก็ทีเดียวไม่ตาย นี่นะดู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  โคตรอึด แกต้องเจอสิ่งนี้แกจะตายแน่นอน เอาเอาอยู่อยู่กับตัวแล้ว ขอขอโทษถ้าเลิกกันไปด้วยนะ เว้ย นั่นไง นั่นไง นะ นั่นไง นั่นไง หาย แล้วมีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ไหม
ติดแล้วไหมน้องวะน้องวะติดไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวไม่ติดละ
ฮะ ไม่ใช่ว่าแม่งแม่งแม่งเหมือนเมื่อกี้แล้วนะ
เดี๋ยวเริ่มเป็นร้านติด
อืม ก็จะมีเสียงเด็กรบกวนอยู่ด้วยนะ ตอนนี้
ร้อน
ก็ร้อนเลยอากาศเมืองไทย
เล่นหนูแล้วเล่า เล่นเกมไปต้า น้องมีใครติดตามบ้างอะ
มี มี
กดติดตามกันอย่าลืม ไปดูกันได้
เจอแล้วเจอแล้ว โคตรแรงเลย โอ้ ตอนนี้เราต้องหนีจาก ความแหลก โดยการหนี
ไปจังก้อย เออ ตาเลย
ก็วาร์ปมาแล้ว ทีพีมาแล้ว อ่ะ ลากมาเฮ้ย ตัวตายได้ไง น่า
ไม่ติดอีกนะ
แล้วจะเสก สิ่งเล็กๆที่มีชื่อว่า เมอร์เดอร์เซนมา ตัดไปตอนตัดคลิปเยอะเนาะ
น้ำตาต่
ตัดไปตอน
เราไม่เบอร์
อะไรวะ เสกเสร็จแล้วเลย
งานที่ทำไมล่ะ
มาแล้วมาถึงก็แค่ไอ้นี่เลย What the mail
ไม่นะ
อะไรครับเนี่ย
นี่มันยังไม่จริงนะ มันมันผมมันยังไม่จริงนะแก ไปไว้นะ เป็นปันลูกเลยนี่
ไกลอยู่นะ มีเจ็ดไมล์เลย
เป็นปันลูกนะ
ใช่ไงเจ็ดไมล์ นึกออกก็ได้
เดี๋ยวบอกไม่รู้จักยังไม่ได้
รู้จักกล้วยทำไมสรุป
ยังไม่เมืองเมืองยินเมืองเมืองยินก่อน
ไม่รู้ไม่ได้เรียนเรื่องภูมิประเทศของนั้นที
ไม่ต้องเรียนนี่เจ้ามันโตอยู่
แล้วก็ไม่ดูข่าวด้วย
ยังไม่เมืองยิน
เหรอ
ปวดหน้ามันอยู่ปังนะ
แต่ในข้อสอบบอกมาถามว่า อ่า อ่าจังหวัดใดอยู่ภาคใต้ทั้งหมดน้องตอบไอ้ นั่นละให้เชียงใหม่
ปากใต้ที่เจ็ดอย่างวะ
เออลืมว่ามีอะไรมั่ง
นับมัน เดี๋ยวมันจะปากใต้เป็นตีเล็กที่คือภูเก็ตเป็นเกาะ
ฮะ ภาคใต้ภาคใต้ภาคที่ไหนจังหวัดอะไรน่าอยู่สุดนะ สตูลไหม
บ้านเราเนี่ย
ตรังหรือ
เออเยอะถ้าไปอยู่บ้านเปิดก็อยู่ก่อนปุ๊บมันบอกว่า
อินเงียบๆไปตา ต้องสนใจเด็กนะ เดี๋ยวเราก็จะ มาโฟกัส เด็กที่หลัง ใคร บ้านนู้น
อย่ารู้มันเลยนะเนาะ
ค่อยมาโฟกัสเด็กทีหลัง เด็กมันแรงมากตัวนี้
ลองตัดเลยนะตัดรอบหลังสิ
ตามใจยินนะ บ้านบ้านลุงตู่มันเป็นนายกได้ไง ใช่เหรอ
เปิดไฟอะ
ห้าพันเราก็ยังไม่ได้
ใช่ใช่
<laughs> ตามน้ำเก่งเว้ย เอออยู่ข้างในครับ ไม่อยู่ครับ อินเสียงดังมากเลยครับ ครับ ไม่ไม่ลบไม่ไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าน้องทำคลิปอยู่แล้วมันรบกวน
ไปไปไป โอเคนะแค่นี้โอเคไหม
ได้
อะไรนะ
มีคนมาแล้วนะครับเด็กที่ โฟกัสที่เกม ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่แบบไม่มีเสียงนะ เสียงเกมค่อนข้างที่จะโคตรจะดังเลย ไม่ ไม่
ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่ผมผมมันเป็นเรื่องของผมแต่ไม่
ไม่ เราไม่น่าให้หรอก
เรื่องบอกว่าป้ามันอยู่ได้แค่นี้ โอเคไหม
ได้ แฟนลงอ่ะ แฟนมันลงอ่ะ ถ้าเราทีพีพวกนั้นก็มา พูดร้อนเลยอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ที่แดดร้องเลย สงสัยจะ ไม่ไหวจริงๆ ตัวสุดท้ายที่โคตรโหด บักขึ้นตรงไหน แล้วเราก็จะหนี โอเค รู้ว่า แบบ จะเอาไม่เอาให้รู้กัน ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเนี่ย คลิปจบแค่นี้ดีกว่า เมื่อกี้คือแบบโคตรแหลกเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดซับแล้วก็กดแชร์ให้ เป็นของคุณได้มาดูด้วยครับ บาย ผมชื่อ sake ครับ